โทษนะคะวันนี้วันเกิด
วันเกิดหนึ่งวันของกันทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โทษนะคะ เอาเค้กวันเกิดมาให้ขอบคุณนะคะ
สั่งขนมเค้กมาจากร้านเค้กฟูนะคะทุกคนลองชิมเองแล้วคืออร่อยมาก
ลอง
เลยซื้อเค้กมาทำบุญวันเกิดค่ะ
ขอบคุณนะคะ เอาพี่ผู้ชาย
ขับรถไปนั่นมั้ง
อ๋อหนูฝาก
ขอบคุณค่ะ
ให้น้องลูกเขาคนเล็ก เกิดแจกขนมเค้กค่ะหนูอยู่บ้านซอย4
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้รวยรวยเฮงเฮง
ขอบคุณค่ะแบ่งปันกันนะคะขอบคุณนะคะ
มีความสุขเยอะๆค่ะ
ของพี่ วันเกิดค่ะก็เลย ขอบคุณนะคะให้ฝากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขนมเค้กมาค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยทำค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบอกน้องเด็กว่าทำงานดีมาก
ขอบคุณมากๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะรวยๆเลยค่ะ
มากี่คนคะ คนหนึ่งเหรอวันนี้วันเกิดเลยจะเอาเค้กมาให้ ค่ะ อันนี้ฝากให้น้องไปอีกคนได้ไหมคะ
ให้ใครคะให้พี่
ใครก็ได้
ใครก็ได้
เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่ามีอยู่หลายคนไงขอบคุณนะคะ
แจกไปหลายที่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ไปแวะทานข้าวมันไก่จินหงนะคะร้านนี้ก็เป็นร้านประจำอีกเช่นเดียวกันค่ะ แวะเติมพลังก่อนจะไปแจกอีกยันนี้คิวค่อนข้างยาวค่ะ ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้ต้องรีบไปทานนะคะ เพราะว่าไปสายจะหมดแล้วต่อด้วยร้านสังฆภัณฑ์นะคะ ที่เมื่อวานช่วยกันแพ็คสังฆทานค่ะ
วันนี้กำลังจะไปทำบุญที่วัดด้วยพอดีก็เลยแวะมาขอบคุณมากที่แบบว่าช่วยหนูแพ็คเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวอาจจะแบบให้พี่ช่วยดูแลรอบหน้าขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ วันเกิดหนูค่ะขออนุญาต นะคะวันนี้วันเกิดค่ะ มีเค้กมาแจกนะคะ
นะครับ 5 นาทีก่อน
ค่ะ ขอโทษนะคะวันนี้วันเกิดพี่ค่ะเดี๋ยวขอแจกขนมเค้กนะคะ ระวังน้ำของยก ไม่ค่ะ
ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ ก็แวะมาตรงข้ามค่ะ เพื่อที่จะมาปล่อยปลาไหลแล้วก็ปลาหมอนั่นเองค่ะทุกคนวันเกิดปีนี้เป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่ว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้ตื่นแต่เช้าแล้วก็นำขนมเค้กนะคะ มาแบ่งปันกับพี่แม่ทานข้าวมันไก่อร่อยๆแล้วก็มาถวายสังฆทาน ปล่อยปลาเป็นวันเกิดที่เรียบง่ายจริงๆเลยค่ะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จน ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ สมปรารถนาทุกสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการเลยนะคะ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญที่กันได้ปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยนกนะคะทำบุญวันเกิดในวัย 38 ปีค่ะทุกคน
ไหมคะ อร่อย
โอ้โห
ให้วันเกิดค่ะ
จ้าจ้าขอบใจลูก
ขอบคุณนะคะ หนูมีเค้กขออนุญาตนะคะเค้กวันเกิด
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ขออนุญาตนะคะ
ครับผมโชคดีลูก
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแร
ขอบคุณมากค่ะ
ง อาบาสที่ให้หนม
ไปแบ่งกันทานนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองลูก
ค่ะ
ข้าวแล้ว